จ้า แม่น้อยจะเฮ็ดข้าวผัดปลาร้านะจ๊ะ ข้าวผัดปลาร้าก็ไม่มีอะไรมาก ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ยี้ไข่เป็นชิ้นๆ ก่อนนะคะ ใจเย็นๆ นะคะ ให้ไข่มันเป็นชิ้นมันจะอร่อย อยากอร่อยต้องใจเย็นๆ พอไข่เป็นชิ้นเป็นตอนแล้วนะคะ ใส่ไข่ ใส่ข้าวลงไปค่ะ แม่น้อยเอาข้าวเย็นมาผัดนะคะ เหมือนเดิมจ้า ยี้ข้าวให้แตกนะคะ ผัดข้าวให้เด้งก่อน ค่อยปรุงเครื่อง ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ข้าวมันทั่ว ให้ข้าวมันนั่นแตกเม็ดออก แล้วก็เป็นเด้งๆ ออกมาก่อนนะคะ แห้งๆ ก่อนนะคะ พอข้าวเริ่มเด้ง เริ่มหอมกลิ่นกระทะ เห็นบ่คะ จะเป็นสีน้ำตาลนิดหน่อย ให้มันหอมกลิ่นกระทะนะคะ มันสิแซ่บนะคะ มีห้อย มีไหม้นิดๆ คือกลิ่นกระทะนะคะ มันจะอร่อยมากข้าวผัดนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ สำหรับคนที่ชอบหวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปได้ สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ อันนี้งวดรอบนี้แม่น้อยจะบ่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปแล้วก็จะใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยนะคะ น้ำปลาแดกของแม่น้อยปรุงมาแล้วเรียบร้อย ดังนั้นก็บ่จำเป็นต้องใส่หยังมากมายนะคะ นี่ค่ะ ปลาร้า ปลาร้ากระปุกปลาร้าแม่ไหย่น้อย ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นี่จ้ะ จะเอานะคะว่าน้ำปลาร้าตัวเราเนี่ยจะอร่อยแค่ไหน เผ็ดไหม อะไรยังไง ใส่หอมแดงลงไป ใส่พริกสดลงไป ใส่พริก นี่ค่ะ ใส่พริกสดลงไป หอมแดงลงไป แล้วก็พริกหยวกลงไปนะคะ เอามาผัดให้เข้ากันอีกรอบนึง ผัดให้ปลาร้ามันคลุกเข้ากับข้าวให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะชิมรสนะคะ ชิมค่ะ อื้อหือ อื้อหือ อร่อยแล้วจ้ะ ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะโรยด้วยผักชีลาวนิดนึงนะคะ ปิดไฟแล้ว เราก็เอาผักชีลาวโรยลงไปนิดนึง มันจะได้ความหอมค่ะ เพราะว่าผักชีลาวกับปลาแดกนี่มันจะเข้ากันอย่างมากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาน่ากินมากมายแค่ไหนนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ สำหรับข้าวผัดปลาร้าหรือข้าวผัดปลาแดกสูตรง่ายๆบ้านๆนะคะ สำหรับคอปลาร้าที่ชอบกินนะคะ ลองทำดู ข้าวเหลืออยู่บ้าน มีไข่เหลือ มีผักหยังก็ใส่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนแม่ไหย่น้อยก็ได้ ผักที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นของเราทำได้เลยเนาะค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ หนึ่งเมนูหนึ่งทางเลือกเนาะจ้ะ จากใจของแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมละจ้า หน้าตาน่ากินบ่คะ โฟกัสดูสิเม็ดข้าวเห็นไหม หน้าตาน่ากินไหมเอ่ย ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำปลาร้า หอมไปด้วยผักชี เดี๋ยวขอกินเลยนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ